ก็ตามที่ทางผู้สื่อข่าวคงทราบกันดีนะครับว่าการจราจรบนสะพานพระรามเก้าอันเดิมเนี่ยมีความติดขัดมากๆนะครับทางการทางพิเศษก็เลยมีการสร้างสะพานพระรามเก้าคู่ขนานขึ้นมา ซึ่งสะพานพระรามเก้าคู่ขนานนี้ ในขณะนี้ เราจะเสร็จและสามารถเปิดให้ใช้บริการได้ในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับซึ่งถ้าจะรู้พอเราข้ามมาเสร็จ จะไปลงที่สุขสวัสดิ์จะทำให้การจราจรในช่วงสุขสวัสดิ์กับพระรามเก้านี่ จะลื่นไหลเป็นการแก้ปัญหาการจราจรได้เป็นอย่างดีแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการสร้างต่อไปลงที่ทาง จะไปลงที่ทางด้านของ
กำลัง
ดาวคะนองนะครับ
จากเดิมอะค่ะสะพานพระรามเก้าอะค่ะมีจำนวนปริมาณรถอยู่ที่เท่าไหร่
หนึ่ง
ประมาณหนึ่งแสน
หนึ่งแสนคันครับ
ต่อวัน
ปัจจุบันนะครับสะพานพระรามเก้าเดิมเนี่ยมี
แสนคันต่อวัน
รถใช้อยู่ประมาณสักหนึ่งแสนคันต่อวัน พอสะพานนี้เสร็จก็จะแบ่งเบามาทางนี้สามหมื่นทางด้านนี้ก็เหลือเจ็ดหมื่นก็จะทำให้การจราจร
ก็ขอ
ไหลลื่นนะครับ
ลื่นไหลครับ